พลิเคชัน ดาวน์โหลดและลงทะเบียนฟรีวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
ได้เวลาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับเที่ยงตรงแบบนี้ได้เวลารายงานข่าวบันเทิงกันทั้งในและต่างประเทศกับสารพี่ปุเป้ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันศุกร์กลางเดือนอย่างนี้นะคะ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ
วงการภาพยนตร์ไทยสิ้นดาวร้ายไกลลาดอินทรคันชิต ฟังพร้อมกันทำไมทอมลูมเธอที่นายจัดงานวิวาแบบเงียบๆ เรเนอร์แองเจลิลสามีของซิลีนดิออนเสียชีวิตแล้วหลังต่อสู้กับโรคมะเร็งมานานหลายปี
Husband and wife. He believed in her talent from the beginning and became her manager before she
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันนะคะ ด้วยเรื่องราวดีๆค่ะ จากบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์นั่นเองนะคะทางเครือเจริญโภคภัณฑ์และก็ True Corporation นะคะ ได้มีการร่วมถวายปัจจัยค่ะ เพื่อที่จะสร้างวิปัสสนาคารนานาชาติค่ะ เพื่อเสริมสิริมงคลต้อนรับปีใหม่เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน นำโดยคุณสุประชัยเจียรวนนท์รองประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์และกรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานคณะผู้บริหารบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน จัดงานถวายปัจจัย ร่วมสมทบทุนสร้างวิปัสสนาคารนานาชาติ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายจำนวน ยี่สิบสองล้านหนึ่งแสนเก้ หมื่นห้าพัน บาทแด่พระมหาวุฒิชัยวชิระเมธีหรือท่านวอนะคะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาสู่ประชาคมโลกและให้เป็นรมณียสถานสำหรับการจัดวิปัสสนากรรมฐานที่สามารถรองรับผู้ปฏิบัติธรรมได้มากถึง หนึ่งพัน คน ครั้งนี้ค่ะท่านววชิระเมธียังได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้อความรักจักรวาลพร้อมให้พรและพรมน้ำพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลรับปีใหม่แก่ผู้ร่วมงานด้วยค่ะ
ทั้งนี้นะครับพร้อมกับมอบภาพวาดผลงานจิตรกรรมท่านอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีของอาจารย์ธนาฤทธิ์ทิพย์วารีศิลปินที่ได้รับฉายาว่ามาเน่แห่งเมืองไทยครับได้มอบให้กับคุณสุภชัยเจียรวนนท์เป็นที่ระลึกในครั้งนี้ด้วยนอกจากนี้นะครับคุณเนชนกวิภาตะศิลปินผู้อำนวยการหัวหน้าสายงาน True ปลูกปัญญามีเดียและกรรมการผู้จัดการบริษัท True for You Station จำกัดยังได้มาเป็นตัวแทนบอกเล่าถึงกิจกรรมดีๆในครั้งนี้กันด้วยครับ
จะเป็นตราประทับ
ค่ะก็ในฐานะถือเป็นตัวแทนนะคะของโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมก็รู้สึกว่าปลื้มปิติแทนเพื่อนพนักงานทุกคนมากๆที่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครือ ซี พี แล้วก็ในส่วนของบริษัท True Corporation แล้วก็เพื่อนพนักงานทุกคนผู้บริหารทุกคนเนี่ยได้ร่วมกันมาถวายปัจจัยมอบกันสร้างศูนย์วิปัสสนาคารสากลไร่เชิญตะวันฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทุกคนทำเนี่ยก็เชื่อว่ามันเป็นบุญครั้งใหญ่เพราะเนื่องจากว่าพระอาจารย์วอท่านได้มอบศูนย์วิปัสสนาคารหลังนี้เนี่ยให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นทุกคนสามารถเข้าไปใช้ศูนย์วิปัสสนาคารนานาชาติหลังนี้ได้ซึ่งมันเป็นประโยชน์อันใหญ่หลวงต่อประชาคมโลกนะคะก็เชื่อว่าบุญกุศลในครั้งนี้ที่ทุกคนทำอะค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนส่งผลกลับไปกับท่าน ซี อี โอ ของเรานะคะคุณสุประชัยเจรวนนท์ที่ท่านมี ความตั้งใจจริงกับการที่ถวายศรัทธาในครั้งนี้ก็ถือเป็น ของขวัญปีใหม่และเป็นคำอวยพรจากพระอาจารย์วอในช่วงปีใหม่ก็เชื่อว่าทุกคนคงมีความสุขไปตามๆกันนะคะ
ขอเรียนเชิญนะครับตัวแทนเพื่อนพนักงานจาก
นอกจากการถวายปัจจัยร่วมสมทบทุนสร้างวิปัสสนาคานานาชาติแล้วทางเครือเจริญโภคภัณฑ์และ True Corporation ก็ยังคงจะมีสิ่งดีๆแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลอีกแน่นอนค่ะ
เชิญเลยครับเชิญ
เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับเป็นฉายาว่าโมเน่นั่นเองของเมืองไทยเลย
ใช่นะคะศิลปินที่มาร่วมสร้างวาดภาพท่านอนาบิณฑิกาเศรษฐีนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกันแล้วกันนะคะถือว่าเป็นการสร้างบุญครั้งใหญ่เลยคือสร้างอาคารให้คนมาปฏิบัติธรรมนะถือว่าเยี่ยมมากแล้วก็
ใช่
หลายๆท่านที่ไปก็บอกว่าที่ไร่เชิญตะวันเนี่ยสวยสัปปายะมากๆนะคะยังไงก็เรียนเชิญถ้าหากยังไม่เคยไปกัน
อืม อืม ใช่แล้วครับจากเรื่องราวของกิจกรรมดีๆนะครับมาถึงเรื่องราวของการแต่งงานแบบย่องเงียบเลยก็ว่าได้นะครับของคุณทอมวง Room Thirty-nine นั่นเองครับล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวไปแบบที่ไม่มีใครรู้เลยทีเดียวครับ จูงมือแฟนสาวนอกวงการฟิล์มวนิชยานะครับเข้าพิธีวิวาหวานชื่นที่จังหวัดขอนแก่นไปแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับสำหรับนักร้องหนุ่มเสียงดีทอมอิสราหรือทอมวงรูมเทอร์ตี้ไนน์นั่นเองครับซึ่งหลายคนนะครับก็แอบตกใจกับพิธีวิวาแบบเงียบๆของคู่รักคู่นี้ครับล่าสุดนะครับเจ้าบ่าวป้ายแดงก็เผยนะครับถึงสาเหตุที่จัดงานแต่งแบบเงียบๆว่าเป็นเพราะตัวเองไม่ได้อยู่ในกระแสเลยคิดว่าไม่ต้องประกาศก็ได้แถมตนและแฟนสาวนะครับก็ได้วางแผนเรื่องนี้กันมานานแล้วล่ะครับ
คือจริงๆผมได้เลิกมาเมื่อตอนเดือนตุลาที่ผ่านมา แต่ว่ามี plan ว่าจะแต่งภายในเดือนภายในปีนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าได้ฤกษ์มาค่อนข้างเร็ว ที่แรกได้ฤกษ์มาสองฤกษ์คือเดือนธันวากับอ่าเดือนมกราคม ก็ลังเลอยู่กับแฟนว่าเออจะจัดหรือไม่จัดดีจะทันไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเอาฤกษ์สะดวกดีอะไรแบบนี้ฮะจนวินาทีสุดท้ายก็แบบว่าเออเอาจัดง่ายๆแล้วกันเชิญเฉพาะแบบ คนที่สนิทจริงอาจจะเป็นเฉพาะในครอบครัวอะไรผู้ใหญ่อะไรเงี้ยแต่พอบอกพี่ๆบอกพี่บอยบอกพี่ตู่บอกพี่คาดอะไรแบบเนี้ยบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรงานเล็กก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอ่ะถ้างั้นจัดละกันอะไรเงี้ย
ดูเหมือนเงียบๆเหมือนกันนะคู่เราก็แบบ
เงียบๆไหมก็คือจริงๆแล้วถ้าสำหรับผมเนี่ยผมก็บอกเฉพาะคนที่สนิทเป็นรุ่นพี่พี่บอยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีการถามไถ่กันของนักข่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่ได้อยู่ในกระแสอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วก็เลยก็เลยก็เลยอาจจะดูเงียบหรือว่าบางคนอาจจะไม่รู้อะไรแบบนี้ครับคืออันนี้ผมจัดที่ขอนแก่นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของแฟนผมเนี่ยอาจจะไม่สะดวกการเดินทางก็เลยไปจัดที่ขอนแก่นครับก็เลยเป็นการจัดง่ายๆจัดเป็นพิธีคริสต์ครับเพราะว่าผมเองเป็นคนคริสต์คาทอลิกครับ
ฝ่ายหญิงก็เป็นคริสต์เหมือนกันหรือเปล่า
แฟนผมเป็นคนพุทธครับ
อ๋อแล้วจะมีย้ายศาสนามาด้วยหรือเปล่า
ไม่ยังไม่ได้คุยกันว่าจะย้ายไหมแต่ว่าเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วครับว่าว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายเอาเอาที่สะดวกดีกว่าครับ จริงแล้วก็เหมือนเดิมฮะจริงๆแล้วก็เหมือนเดิมไม่ได้มีการคาดหวังอะไรกันมากว่าฉันจะต้องเป็นแบบนี้นะหรือว่าจะต้องต่อไปนี้อยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วต้องทำตัวแบบนี้นะต้องอยู่กันแบบนี้นะมีน้องไหมยังไม่มีครับเพราะว่าจริงๆแล้วอะเรื่องของความพร้อมในเรื่องของหน้าที่การงานอะไรเงี้ยอาจจะต้องมีมากกว่านี้หน่อยเพราะว่าการที่เราจะมีลูกหนึ่งก็น่าจะต้องพร้อมโดยประมาณหนึ่งเพราะว่ามันก็ต้องมีการเลี้ยงดูมีการเรียนมีการอะไรแบบนี้ฮะ
plan ฮันนีมูนล่ะครับจะเป็นเมื่อไหร่ยังไง
plan ฮันนีมูนใช่ไหมครับยังไม่ได้ plan กันเลยฮะคือคือดูกันอยู่ภายในภายในปีนี้ภายในช่วงต้นปีนี้ฮะน่าจะไปเที่ยวไหนกันสักที่หนึ่งอะไรเงี้ยแต่มันก็ปกติก็ชอบไปเที่ยวกันอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยากไปที่ไหนเป็นพิเศษ
ก็น่าจะไป อเมริกาครับ plan ไว้ว่าน่าจะไป แอล เอ ครับก็คือกลับไปที่ บ้านเก่าที่นู่นเพราะว่าพี่ชายอะไรเงี้ยยังอยู่แล้วก็มีพี่ๆที่สนิทกันอะไรเงี้ยก็ยังอยากยังอยากเจออะไรเงี้ย
ถึงแม้จะจัดงานแต่งงานแบบเงียบๆ แต่คำยินดีจากแฟนคลับหลังทราบข่าวก็เข้ามาเพียบเลยนะคะ งานนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่ากระแสความนิยมจะลดน้อยถอยลง
ก็เป็นคิดว่าจะได้นี่ได้หรือเปล่านะครับ
นี่เขาแต่งกันไปแบบเงียบๆนะครับแต่ว่าตอนนี้นักข่าวทุกสำนักได้รู้หมดแล้ว
ใช่นะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ
มาถึงเรื่องราวของการดึงเอาคุณปอยตรีชฎามาร่วมงานละครนะคะคุณต่ายณัฐพลมีความคิดเห็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ ทำเอาผู้จัดป้ายแดงต่ายณัฐพลยิ้มแก้มปริเลยหลังจากละครเรื่องแรกได้กระแสตอบรับที่ดีทำให้เจ้าตัวเล็งทำละครเรื่องต่อไปทันทีค่ะพร้อมกับดึงสาวประเภทสองสวยระดับโลกสัญชาติไทยอย่างปอยตรีชฎามาร่วมงานอีกด้วย
เรื่องต่อไปที่เตรียมงานอยู่ก็จะเป็นเรื่องนางแค้นนะครับ ค่อยๆทำนะครับ ก็คุณภาพนะครับ อันนี้ก็ดีใจที่ได้ปอยมาร่วมนะครับ จริงๆก็มีการดิวดิวกับทางฮ่องกงนะครับ ส่วนใหญ่ก็สื่อสารทำสัญญาอะไรก็ทำกับทางฮ่องกงอะไรเงี้ย ปอยที่ทางฮ่องกงเขาค่อนข้างจะแบบ ดังมากครับ บางคนก็คือแบบมาบอกเฮ้ยนี่ติดต่อปอยไม่เล่นเหรอที่นู่นเขามี private jet นะอะไรเงี้ย บอกเออผมมีแค่รถตู้ได้ไหมครับ น้องน่ารักครับ ลงทุนไปกี่หลักอะครับผม อันนี้ ปกติทั่วไป ครับติดใจครับ แต่ว่าอาจจะต้องแบบ ต้องการทีมมากขึ้น ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของเอ่อเสียงเรื่องอะไรเงี้ยที่เราอาจจะต้องไปศึกษาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเรื่องแรกเนี่ยที่ลุยเองเยอะเพราะว่าเราอยากจะสัมผัสทุก ทุกส่วนของงานอีกหน่อยพอมีทีมมาทำเนี่ยเวลามันเกิดปัญหางานกับเขาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าปัญหางานเขาคืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นลุยเบื้องหลังอย่างสนุกสนานและก็เอ่ยปากนะครับว่าติดใจแต่งานเบื้องหน้าแต่ก็ต่ายก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้ทิ้งไปไหนถ้าผู้ใหญ่เรียกไปรับบทใดก็ยินดีที่จะเล่นครับ
อือหือก็ถือว่าเป็น โอกาสที่ดีนะคะที่ได้ดึงเอานักแสดงระดับแม่เหล็กอย่างคุณปอยมา
อืม ใช่ยังไงก็เอาใจช่วยผู้จัดหน้าใหม่คนนี้ด้วยละกันนะครับ
ค่ะ
มาถึงเรื่องราวของคุณแพทณปภากันบ้างนะครับแต่ว่าครั้งนี้เราจะไปโฟกัสกันที่เรื่องงานไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะครับกับงานพิธีกรตอนนี้นะครับที่บอกเลยนะครับว่าเธอเป็นพิธีกรถึงสี่รายการด้วยกันงานนี้ก็เลยมีคนสงสัยนะครับว่าเธอเนี่ยทิ้งงานละครไปรับพิธีกรอย่างเดียวหรือเปล่าครับ ถือว่าเป็นนักแสดงมากความสามารถอีกคนหนึ่งของวงการเลยนะครับสำหรับนักแสดงยอดกตัญญูแพทณปภาแต่ดูเหมือนว่าช่วงหลังนะครับผลงานเด่นๆจะเน้นหลักไปที่งานพิธีกรซะมากกว่างานละครด้วยกันนะครับซึ่งตอนนี้เป็นพิธีกรถึงสี่รายการด้วยกันนั่นก็คือเสียงสวรรค์พิชิตฝันรายการท้าพิสูจน์รีเทิร์นรายการตีสิบเดย์และรายการบ้านข่าวบันเทิงครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะหันไปเอาดีด้านงานพิธีกรจนทิ้งงานแสดงหรือเปล่าครับ
ว่าไม่
อย่างละครก็ยังเล่นเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เราเกิดมาจากละครแล้วแพทก็ชอบแพทจะบอกว่า ไม่เหมือนกันเลยนะคะพิธีกรสนุกมากจริงๆแล้วมันก็คือเราเราและเผอิญโชคดีที่การเป็นเราแล้วคนชอบ แค่นั้นเองแล้วมันก็เลยทำให้ทำงานสนุกค่ะแต่ไม่ได้ความว่าเล่นละครไม่มีความสุขนะคือจริงๆแพทเป็นคนตลกค่ะเราอย่างที่บอกแพทเป็นตัวเองแค่นั้นเองมันก็เลยไม่ได้ยากอะไรมันเป็นอีกมุมนึงเวลาแพทเล่นไลน์เล่นละครทุกคนก็อินค่ะแพทอยากให้ทุกคนมีความสุขคนที่ดูแพทส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเจอหน้าแพทอะทุกคนจะเอารอยยิ้มมาปะทะแพทก่อนเลยจะขนาดเล่นไลน์คนยังเดินเข้ามายิ้มใส่แบบว่าแพทพี่จะแพท happy มากแสดงว่าสิ่งที่เราให้เขาไปเขารับได้หมด
สี่รายการนี้ทุ่มเวลาให้เท่าไหร่
โชคดีที่แต่ละรายการใช้เวลาเขากำลังจัดสรรดีบวกกับละครด้วยเพราะตอนนี้ก็รับละครปกติค่ะก็จะอยู่ในแบบเกณฑ์ที่โอเค
อ่าก็เคลียร์กันไปนะครับว่างานละครก็ไม่ทิ้งไปไหน
อืม ใช่
ใช่ไหมครับ
ค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะมาถึงข่าวที่ต้องแสดงความเสียใจด้วยกับทางครอบครัวนะคะของคุณไกรลาศอินทรคันชิตหรือชื่อในวงการที่เรารู้จักกันดีก็คือคุณไกรคันชิตนะคะท่านได้เสียชีวิตลงแล้วค่ะ วงการภาพยนตร์ไทยต้องเศร้าใจกับการสูญเสียอดีตดาวร้ายจอเงินชื่อดังของไทยคุณไกรลาศอินทรคันชิตหรือคุณไกรคันชิตที่ได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีด้วยโรคชราเมื่อเวลาตีสองของวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
โดยวันนี้นะครับทางครอบครัวญาติและบุตรหลานได้จัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมที่ศาลา สิบแปด วัดธาตุทองซึ่งมีเพื่อนในวงการอย่างอาเดียชุมพรเทพพิทักษ์คุณคันชิตขวัญประชาคุณนาถภูวนัยและคุณยอดชายเมฆสุวรรณมาร่วมไว้อาลัยในวาระสุดท้ายของชีวิตและในเวลาต่อมานะครับคุณพิเศษอินทรคันชิตบุตรชายคนโตได้เปิดเผยว่าคุณพ่อเป็นคนที่ชอบทำบุญและช่วยเหลือสังคมในวันที่ล้มป่วยจึงไม่ได้บอกใครทราบเนื่องจากไม่อยากให้คนรอบข้างต้องเป็นห่วงพร้อมเผยต่อนะครับว่าจะตั้งใจสวดพระอภิธรรมจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมและจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับ
คุณไกรลาศอินทรคันชิตหรือคุณไกรคันชิตนะคะได้ฝากผลงานการแสดงไว้ในวงการภาพยนตร์มากมายอาทิเรื่องเทพบุตร สิบสอง คม เลือดทรนง อินทรีทอง เขาสมิง นักเลงป่าสักและก้าวยอดทำให้ในวันที่ สี่ ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณไกรคันชิตถูกคัดเลือกให้มาประทับรอยมือรอยเท้าเป็นดาวดวงที่ สิบแปด บนลานดาราหอภาพยนตร์เพื่อเป็นอมตะนุสรณ์เพื่อให้ระลึกถึงผลงานการแสดงสืบไปค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ใช่ครับช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวบันเทิงต่างประเทศครับกับการจากไปนะครับของดาราเจ้าบทบาทอลันลิกแมนครับ มาอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศกันต่อเลยนะครับเรียกว่าช่วงนี้วงการบันเทิงของต่างประเทศนะครับก็มีข่าวการสูญเสียคนในวงการไปอย่างต่อเนื่องครับล่าสุดนะครับก็ได้สูญเสียอลันลิกแมนนะครับเจ้าของบทบาทศาสตราจารย์สเนปไปครับ ช่วงนี้นะครับมีข่าวความสูญเสียเกิดขึ้นทั้งในวงการเพลงและวงการภาพยนตร์กันอย่างต่อเนื่องจริงๆครับโดยหลังจากที่เดวิดโบวีจากไปได้ไม่กี่วันล่าสุดอลันลิกแมนนะครับนักแสดงรุ่นใหญ่ชาวอังกฤษเจ้าของบทบาทศาสตราจารย์สเนปที่เป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกมาตลอดระยะเวลากว่า สามสิบ ปีก็ได้เสียชีวิตลงนะครับด้วยวัย หกสิบเก้า ปีด้วยโรคมะเร็งครับโดยอลันลิกแมนนะครับจากไปอย่างสงบในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาในกรุงลอนดอนท่ามกลางสมาชิกในครอบครัวและเพื่อนๆที่อยู่เคียงข้างจนวาระ
I just remembered that as being incredibly tense making because there were just the two of
สุดท้ายครับ
อลันริกแมนป่วยด้วยโรคมะเร็ง
us and it was a very much a roving camera.
มาค่อนข้างนานแล้วค่ะ แต่ไม่มีการเปิด
You know, sometimes you,
เผยว่าเขาเนี่ย ป่วยมานานเท่า
all you're aware of is where the hell are my marks?
ไหร่ โดยเจ้าตัวพยายามปิดเรื่อง อาการป่วยเอาไว้เป็นความลับ
And if I don't hit my mark, this whole scene's out of focus.
มาโดยตลอด หลังจากที่ข่าวความสูญเสีย ได้ถูกเปิดเผยออกไปไม่
So maybe that's what occupancy means, hitting your mark.
นานนะคะทางแดเนียล แรดคลิฟที่ร่วมแสดงกับอลันริกแมนในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มานานหลาย
You,
ปี
part like that of a,
ก็โพสต์ข้อความบอกว่าอลันริก
an independent woman who doesn't mind getting her hands filthy,
แมนเป็นนักแสดงที่เก่งและยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เคยร่วมงานมา
uh, of course,
นอกจากนี้ก็ยังเป็นนักแสดงที่ซื่อสัตย์และให้การสนับสนุนนักแสดงรุ่นหลังมากที่สุดในวงการภาพยนตร์ด้วย
is the most wonderful actor.
ส่วนทางนักเขียน เจ เค Rowling ก็บอกว่าเธอไม่สามารถหาคำมาอธิบายความรู้สึกช็อกของตัวเองในเวลานี้ได้ บอกได้เพียงแค่ว่าเธอหัวใจสลายกับข่าวความสูญเสียนี้ เพราะนอกจากเขาจะเป็นนักแสดงที่เก่งแล้ว อลันริกแมนนะคะยังเป็นคนที่มีนิสัยดีมากๆอีกด้วย
อลันลิกแมนนะครับเริ่มต้นอาชีพนักแสดง
Shakespeare Company and the modern
มาตั้งแต่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
and classical theatre productions from just before now.
แต่กว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง
His incredible list of films he has made.
ได้นะครับก็ต้องใช้ เวลานานถึงสิบปี
You probably know him from the Harry Potter series,
โดยบทบาทการแสดงที่เป็นที่จดจำมาก
but he was also in Robin Hood, Prince of Thieves.
ที่สุดบทหนึ่งของอลันนะครับก็
He was the villain in Die Hard
คือการสวมบทเป็นฮันกรูเม อร์มหาวายร้ายในหนังเรื่อง
uh, back in the day. Love Actually had a starring role in, and he actually won
Die Hard หลังจากนั้นนะครับเขา ก็มาร่วมแสดงกับเควิน คอสเนอร์
an Emmy Award for Rasputin, The Dark Secret of Destiny.
ในหนัง เรื่อง Robin Hood Prince of Thieves ในปี
Alan Rickman,
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
uh, an incredibly well-known, popular actor, owner of a BAFTA Award, Golden Globe Award,
ครับ โดยอลันนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นนักแสดงที่ เก่งมากๆคนหนึ่งของวงการ และมักจะได้สวมบทที่ หลากหลายในหนังหลากหลาย
Emmy Award, a screen actor's.
แนวนะครับไม่ว่าจะเป็น Sense and Sensibility Michael Collins Dogma Galaxy Quest Love Actually แต่บทบาทการแสดงที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของลิกแมนนะครับก็คือศาสตราจารย์สเนปในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกภาคซึ่งได้รับการยอมรับนะครับว่าเป็นการ casting นักแสดงที่ดีที่สุดในหนังพ่อมดยอดฮิตเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ครับ
And call off Christmas.
จริงๆผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าติดภาพเขาในบทบาทในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์มาโดยตลอดด้วย
อืมนี่จำได้ตั้งแต่สมัยดูโรบินฮูดตอนนั้นที่เล่นเป็นนายอำเภอนะคะ
อืม
และข่าวการสูญเสียนั้นก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ สามีของเซลีนดิออนเรเน่แองเจลิลนะคะที่มีการป่วยเป็นโรคมะเร็งตอนนี้ก็เสียชีวิตลงอย่างสงบค่ะ
Renee, a love story.
เรเน่ แองเจลิลสามีและผู้จัดการส่วนตัวของดีว่ารุ่นใหญ่เซลีน ดิออนได้เสียชีวิตลงแล้วในวัย เจ็ดสิบสาม ปีนะคะ หลังจากที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งในลำคอมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม โดยเรเน่ แองเจลิลเสียชีวิตที่บ้านในเมืองลาสเวกัสค่ะ ในช่วงเช้าของวัน พฤหัสบดีที่สิบสี่มกราคม
Celine's bond with Rene goes beyond husband and wife.
ที่ผ่านมาก็คือไม่กี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาใน
He believed in her talent from the beginning and became her manager before she was even thirteen.
เวลาเมืองไทยนะ คะ โดยทางครอบครัว ของเรเน่แองเจลิล รวมถึงเซลีน ดิออน ได้ขอความเป็นส่วนตัวเพื่อ
Despite their twenty-six year age difference, they fell in love and were married in a lavish Montreal ceremony in December of
ทำใจในช่วง เวลาที่ทาง ครอบครัวต้องเผชิญ หน้ากับความสูญ เสียครั้งใหญ่นี้ค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า
nineteen ninety-four.
สองปีที่ผ่านมานะครับเรเน่แองเจลิลครับได้รับการ
I'm not surprised we married each other because we have the
รักษาโรคมะเร็งมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยวิธีเคมีบำบัด หรือว่ารักษาในแบบอื่นๆนะครับโดยซิลีนดิออนนะครับรับหน้าที่
As her career soared, he was by her side, even a little jittery before she could take the stage.
ดูแลสามี ด้วยตัวเองอย่างดี ที่สุดส่งผล ให้เธอหายหน้าหายตาไปจากวงการเพลงไปนานนับปีครับก่อนที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตอีกครั้งเมื่อปีที่แล้วโดยซิลีนดิออนนะครับเคยให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร Life นะครับว่าเธอเนี่ยเหนื่อยทั้งกายและใจ
But their lives were shattered when doctors found a cancerous growth on Renee's neck.
ในการอยู่เคียงข้างสามีที่ป่วยหนักและในบางครั้งก็ทำให้เธอรู้สึกท้อมากแต่การป่วยของสามีก็ทำให้เธอได้รู้ว่าชีวิตไม่ใช่สิ่งที่สมบูรณ์แบบและในบางครั้งหรือหลายๆครั้งนะ
He underwent two operations and six weeks of radiation.
ครับคุณก็ต้องรับมือกับความทุกข์ และบางสิ่ง
Celine took two years off to care for her husband.
ที่เข้ามาในชีวิตโดยที่ไม่ทันตั้งตัวให้ได้
เรเน่ แองเจลิลนะคะมีลูกกับเซลีน ดิออนด้วยกัน สาม คน นั่นก็คือเรเน่ ชาลส์ลูกชายวัย สิบสี่ ปี รวมถึงลูกฝาแฝดเอ็ดดี้และเนลสันด้วยค่ะ โดยเรเน่ แองเจลิลตรวจพบว่าเป็นมะเร็งลำคอครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด แต่ก็เข้ารับการรักษาจนหายเป็นปกติ ก่อนที่โรคมะเร็งร้ายนั้นจะกลับมาอีกครั้งในเดือน
In two thousand, doctors believed Renee was cancer-free.
ธันวาคมปี สองพันสิบสาม ค่ะ
The couple renewed their vows at an Arabian Nights-themed ceremony in Las Vegas to celebrate.
อืมก็โรคมะเร็งเนี่ยถือว่าร้ายกาจมากเลย
อืม
เพราะว่าหลายคนในวงการบันเทิงเสียชีวิตด้วยโรคนี้นะคะ
ใช่ครับผมยังไงเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจไว้ด้วยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
มาถึงเรื่องราวควันหลงของงานแจกรางวัล Golden Globe กันบ้างนะครับในกรณีที่ Lady Gaga นะครับเดินไปชนแขนของ ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอนะครับงานนี้ก็เลยเกิดกระแสขึ้นมากมายเลยครับล่าสุดนะครับลีโอนาร์โด ดิคาปริโอก็ได้ออกมาขอโทษในเรื่องนี้แล้วครับ การทำหน้าตาเลิ่กลั่กนะครับของลีโอนาร์โด ดิคาปริโอครับหลังจากที่ถูกเลดี้กาก้าชนแขนในขณะที่กำลังเดินไปรับรางวัลในงานลูกโลกทองคำทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเลยนะครับโดยหลายคนนะครับมองว่าการกระทำของลีโอนาร์โดเป็นการไม่ให้เกียรติเลดี้กาก้าแต่หลายคนนะครับก็มองว่านักแสดงหนุ่มเพียงแค่ตกใจอยู่ที่อยู่ๆเนี่ยก็ถูกชนแขนก็เลยทำหน้าตาแบบนั้นออกมาครับและหลังจากที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนี้นะครับเทเลอร์คินนี่นะครับคู่หมั้นของเลดี้กาก้าก็ได้ขอให้ลีโอนาร์โดนั้นออกมาขอโทษถึงการกระทำที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพและไม่สุภาพต่อสุภาพสตรีออกมาครับ
ในภายหลังค่ะลีโอนาร์โดก็ไปขอโทษกับทั้ง Lady Gaga และ Taylor Kinney เป็นการส่วนตัวในงาน ซี เอ เอ After Party ที่โรงแรม Sunset Tower Hotel ค่ะ หลังจากนั้นตัวเขา Lady Gaga และ Taylor Kinney ก็ปาร์ตี้อย่างสนุกสนานทั้งคืน โดยเขาได้บอกกับ Lady Gaga ว่างานลูกโลกทองคำที่เพิ่งผ่านพ้นไปไม่นานจะเป็นครั้งสุดท้าย ที่เขาจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนมาร่วมงานนะ นอกจากนี้ค่ะเลโอนาร์โดก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวในภายหลังด้วยว่าการที่เขาทำหน้าตาแบบนั้นหลังถูกเลดี้กาก้าไปเดินชนแขนเนี่ยเพราะว่าเขาตกใจเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรแอบแฝงไปมากกว่านั้นแน่นอน
For being The twenty-nine-year-old was visibly emotional after winning the award for Best Actress in a Miniseries. And the internet went wild with this moment. Leonardo DiCaprio was slightly startled by the pop star as she brushed up behind his chair. And his reaction was absolutely priceless.
คือบางคนเขาก็มองว่าเอ๊ะแบบเหลือบตามองข้างบนเหมือนแบบ ไม่สมควรได้หรือเปล่ารางวัลนี้หรือ่แบบอุ๊ยตายชีได้เหรอนักแสดงบางคนก็ตีความว่าอย่างนั้นไง
ใช ใช่ บางคนก็ตีความว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ก็หลายแบบนะครับอืม
นะก็แต่ก็ขอโทษก็ดีเรื่องราวก็จบลงได้ด้วยดีนะคะ
อืม ใช่ครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะกลับมาติดตามเรื่องราวของวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารนะคะซึ่งก็เรียกได้ว่ามีการจัดงานสมโภชพระอารามหนึ่งร้อยแปดสิบแปดปีดิฉันได้เห็นพลุด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
นี่
ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะทางวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารค่ะก็มีการจัดงานสมโภชพระอารามหนึ่งร้อยแปดสิบแปดปีด้วยเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ ถือฤกษ์งามยามดีนะคะจัดงานต้อนรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แบบไทยๆ โดยวัดประยุรวงศาวาสวรวิหารจัดงานสมโภชพระอารามหนึ่งร้อยแปดสิบแปดปีพร้อมเนรมิตพื้นที่รอบวัดให้ผู้ที่มาร่วมงานได้สัมผัสศิลปะวัฒนธรรมภายใต้แนวคิดการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมด้านศาสนา True Insight เอช ดี ก็เลยไม่พลาดที่จะเก็บบรรยากาศมาให้ได้ชมกันนะคะก็เริ่มจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารที่พุทธศาสนิกชนต่างหลั่งไหลมาสักการะนั่นก็คือพระพุทธนาคพระบรมสารีริกธาตุพระพุทธฉายหลวงพ่อแขกพระพุทธรูปพันปียุคขอมโบราณพร้อมชมความงามของพระบรมธาตุมหาเจดีย์ค่ะ นะคะก็เพลิดเพลินไปกับการแสดงสืบสานวัฒนธรรมบนเวทีการประกวดลิเกชาดกเฉลิมพระเกียรติชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีแล้วก็มาต่อกันกับเวทีการแข่งขันประกอบอาหารสามศาสนาสี่วัฒนธรรมนะคะที่มีแม่ครัวรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ต่างก็มาโชว์เสน่ห์ปลายจวักแบบประชันกันไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ น้ำพริกกะปิน่ากินนะคะ แล้วก็ปิดท้ายค่ะด้วยความสนุกที่เวทีประกวดร้องเพลงลูกทุ่งจากน้องๆเยาวชนที่ออกลีลาทั้งร้องทั้งเต้นกันแบบจัดเต็ม
เอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือ มุ่งการมีส่วนร่วม ของทุกศาสนา ทั้งพุทธคริสต์อิสลาม และเพื่อให้มีการส่วนร่วมเราก็มีกิจกรรมอย่างเช่น ไม่ใช่เอามาขายอย่างเดียวเอามาประกวดกันด้วย มีการประกวด การทำอาหารแล้วก็มีการแสดง ทางวัฒนธรรมบนเวทีระบำของฝรั่งบ้างของพุทธของอะไรต่างๆเนี่ยให้เห็นถึงความหลากหลาย ทางวิถีชีวิตที่คนที่นี่เขาอยู่ร่วมกันมาถือหลักใหญ่ว่าบ้านวัดราชการ ที่จัดได้กันนี่ไม่ใช่วัดจัดอย่างเดียวบ้านชุมชนก็มามีส่วนร่วมอย่างร้านค้าที่มาขายนี่เราไม่ได้เก็บค่าเช่าไม่มีอะไรเลยเพื่อให้ชุมชนเขาได้รักษา วิถีชีวิตที่ดีงามเรา มุ่งให้ คนที่เข้ามาที่นี่เนี่ยนะมาพบปะกับชุมชนวิถีชีวิตทางวัฒนธรรมเชิงเรียกว่าท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างเจดีย์ข้างหลังที่เห็นเนี่ยได้รางวัล เขาเรียก Award of Excellence รางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งจากองค์การยูเนสโก โดยที่เราอนุรักษ์ บูรณะซ่อมแซมจนยูเนสโกเอาไปขึ้น ฐานข้อมูลให้คนทั่วโลกมาเที่ยวมาชม
เหนื่อยจากเที่ยวชมงานแล้วนะคะ ทางวัดก็ยังจัดตลาดโบราณที่รวบรวมความอร่อยของอาหารจากชุมชนย่านคลองสานกุดีจีนมาให้ชิมกัน ก่อนจะมานั่งชมหนังกลางแปลงนะคะ นั่นแหละก็เป็นบรรยากาศสนุกสนานนะคะที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเวลาที่เราเห็นวัดจัดงานอะไรก็เข้าไปเยี่ยมไปชม
อืม
เพราะว่าบางทีเนี่ยมีหลาย ๆ อย่างเลยที่เราเนี่ยไม่เคยเห็นไม่ทราบมาก่อนรวมถึงประวัติศาสตร์อันดีงาม
ใช่ ใช่ครับ รวมถึงบรรยากาศงานวัดด้วยนะครับ พอไปในงานนี้เนี่ยย้อนนึกถึงสมัยก่อนเลย
ใช่ค่ะ
และคุณผู้ชมนะครับก็สามารถติดตามชมรายการของเรานะครับได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ และทางแอปพลิเคชันอย่าง True Visions Anywhere ด้วยครับ
สำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ